อ่านี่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 ผมผมลองเล่นให้มันลื่นๆ แต่รู้สึกเลยว่าจังหวะการจับการอะไรพวกนี้มันจะเร็ว
ช่วยเลย
ตึ๊ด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 อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ Carsideteam ลองให้ดูวันนี้ครับ ผมอยู่กับ Next Gen Everest ครับ เราไปลองในโหมด Off Road และระบบการขับขี่ต่างๆ มาดูว่าตัวใหม่เด็ดดวงแค่ไหน ได้เวลาปลดล็อกรถ ไปลองกันครับ สำหรับ Next Gen Everest นะครับ ตอนนี้ได้ประกาศราคาอย่างเป็นทางการแล้ว ในประเทศไทยมีให้เลือก สี่ รุ่นย่อยครับ นั่นก็คือรุ่น Trend รุ่น Sport รุ่น Titanium Plus ขับเคลื่อน สอง ล้อ และ Titanium Plus ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ซึ่งเราขึ้นราคาให้ทุกท่านได้เห็นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แน่นอนสเปคเครื่องยนต์นั้นจะเหมือนกับ Next Gen Ranger ครับ ก็คือเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตระกูล Panther ถ้าเป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ จะได้ตัว สองจุดศูนย์ เทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ และถ้าเป็นตัว Titanium Plus นะครับ จะได้ตัว สองจุดศูนย์ Bi-Turbo สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะนะครับ แต่ถ้าเป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อ จะมีตัวระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ที่มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง หก โหมดด้วยกันนะครับ คลิปนี้เราจะขอเริ่มในเรื่องของการขับขี่และรวมไปถึงฟีเจอร์ต่างๆ ที่ทาง Ford ได้จัดมาให้นะครับ เป็น station ต่างๆ เราจะเริ่มจาก station ที่จะพูดถึงในเรื่องของระบบช่วยถอยจอด สองจุดศูนย์ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติขณะถอยหลังนะครับ และหลังจากนั้นเราจะพาไปลองขับในส่วนของออฟโรดซึ่งเราจะไปดูว่าโหมดการขับขี่โดยเฉพาะโหมดถนนลื่น โหมดโคลนล่องเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือการทดสอบเพื่อลองให้ดูว่าฟีเจอร์ใหม่ของ Ford Everest Generation ใหม่เป็นอย่างไรครับ
การถอยจอดหรือเข้าซองอัตโนมัติอะไรพวกนี้ครับ ให้เรากดที่ตัว park หรือตัว P เนี่ยครับกดครั้งกดหนึ่งครั้งครับ โอเค ตอนนี้ระบบเริ่มหาทางซ้ายแล้ว ทีนี้เวลาระบบอะครับจะหาช่องจอดทางซ้ายทางขวา เงื่อนไขของเขาคือถ้าเป็นด้านขวาเราจะต้องตบไฟเลี้ยวมาทางขวาทุกครั้ง เขาจะถึงจะเลือกเป็นช่องขวาให้
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าเรากดระบบเริ่มต้นอะเขาจะหาซ้ายทันทีเลย แต่ผมอะอยากให้พี่อะเปิดไฟเลี้ยวมาทางซ้ายด้วย เพื่อให้ระบบเข้าใจว่าเราต้องการซ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่เขาอาจจะไม่ต้องหลงทางอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
ได้ครับทีนี้เราค่อยๆขยับรถขึ้นไปครับ ปล่อยรถไหล walking speed ออกไปเลยครับ ค่อยๆปล่อยไหลไปเลยครับ ไม่ต้องเติมคันเร่งก็ได้ครับ เหมือนเราหาช่องจอดปกติตามห้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
โอเค แล้วเดี๋ยวรอดูที่จอนะครับ ถ้าเขาสั่งให้เราหยุดเราก็หยุดแล้วก็ทำงานตามที่จอบอกเลย
คือจริงๆก็ใช้ก็ก็ประคอง
ได้ครับ
เบรกได้ใช่ไหม
ได้ครับ โอเค หยุดสนิทครับ ตอนนี้เจอช่องจอดแล้วครับด้านหลัง ตอนนี้เขาสั่งให้เราไปที่เกียร์ N ครับ
อ่าเข้าเกียร์ N ตึ๊บ
โอเค เกียร์ N เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราเขาให้เราปล่อยเบรกเพื่อเริ่มกด park ค้างไว้ ปล่อยเบรกออกครับ
ครับ
แล้วกดตัว park ค้างไว้ครับ
อ๋อกดปุ่มค้างไว้
ค้างเลยครับ เอามือออกจากพวงมาลัย
อ่า
ออกจากคันเร่งกับเบรก โอเค ให้ระบบเริ่มทำงานครับ
อ๋อ นี่คือกดค้างไว้เลย
ใช่ครับ
เบรกเราไม่ต้องแตะ
ไม่ต้องแตะครับ
อ๋อ
ระบบทำงานเองครับ
โอเค
แต่ว่าถามว่าถ้ารู้สึกไม่ปลอดภัยเหมือนว่าเบรกใกล้เกินไปอย่างเงี้ยเราสามารถเอาขาไปเหยียบเบรกได้นะครับ
อ่าโอเค
แต่ระบบจะไม่หยุดทำงาน หมายความว่าแค่หยุดเบรกหยุด แต่ว่าระบบยังไม่ได้หยุดทำงาน ถ้าเราเอาขาออกจากเบรกเขาก็ทำงานต่อ
อืม ครับ
ครับผม
เหมือนเหมือนตอนนี้มันด้วยความที่มันละเอียดมากๆประมาณแบบว่าหลักประมาณน่าจะมิลลิเซนติเมตรหรืออะไรสักอย่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็จะคิดเยอะนิดนึง
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้คือเราก็ต้องกดค้างไว้อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ค้างไว้ตลอดเลยครับ จนกว่าระบบจะหยุดทำงานครับ
อืม
โอเค ตอนนี้เสร็จสิ้นแล้วเห็นไหมครับ
โอ้
ได้ครับ ทีนี้
อ๋อ แล้วเกียร์มันก็จะผลักเข้าไปที่ P เลย
เกียร์ เกียร์ไฟฟ้าจะผลักเป็นไปที่ P เลย
อ๋อ
โอเค เดี๋ยวทีนี้เรามาเริ่มต้นกันต่อ ทีนี้เราจะออกจากไอ้มุมมุมด้านข้างเนี่ยที่เราจอด เรากด P อีกหนึ่งครั้งครับ ตัว park ทีนี้เราเลือกไฟเลี้ยวไปทางขวาครับ เพื่อเราจะออกไปทางขวา โอเค ระบบสั่งให้เราใส่เกียร์ว่างครับ
โอเค
โอเค เกียร์ว่างเรากด P ค้างครับ แล้วก็เอาขาออกจากเบรกเหมือนเดิมครับ
โอเค
ระบบจะตั้งรถให้ออกให้ง่ายที่สุดครับโดยที่เราไม่ต้องมาขยับตัวอีกทีสองทีหรืออะไรเงี้ยครับ
อืม
สามารถเติมคันเร่งเราออกไปได้เลย
อืม
ในระหว่างที่ระบบทำครับ รบกวนอ่าเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยลองต่อไปก็ได้ครับ
อ่า ได้ครับ ระบบที่ระหว่างทำนี่คือยังไงฮะอธิบายได้ฮะ
อ่า คือถ้าสมมุติระบบกำลังทำอยู่อะครับ แล้วเรารู้สึกไม่มั่นใจอะเรายกมือออกจากนิ้ว P อะครับ ที่ที่เรากดค้างไว้ครับ
อ๋อ
ระบบมันจะหยุดครับ
อืม
แต่ว่าหยุดในที่นี้หมายความว่าระบบไม่ได้ยกเลิกนะครับ หมายความว่าหยุดแค่หยุดเฉยๆ
อ๋อแค่หยุดเฉย
แล้วทีนี้เราอยากทำต่อเราก็กด ระบบก็จะคำนวณต่อจากที่ที่เริ่มทำไปเมื่อกี้ครับอะไรประมาณนี้เหมือนเหมือนเราแตะเบรกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆอืม ครับโอเค
โอเคพร้อมแล้วเดินเดินทางต่อเลยครับ เดี๋ยวเราไปจอดเข้าซองกันด้านซ้าย
ระบบมันเท่าที่ผมเคยลองใช้ไม่ว่าจะ Everest ทั้งตัว สามพันสองร้อย เจนแรก แล้วก็มาตัวที่เป็น สองพัน เทอร์โบคู่ รู้สึกว่าวิธีการทำงานมันจะคันนี้จะละเอียดมาก
ครับ
แล้วแทบจะไม่ต้องใช้เบรก คือหมายความว่าเราอ่ะแทบจะไม่ต้องเอาเท้าประคองเบรกรอไว้
ถูกต้องครับ
เหมือนระบบทุกอย่างจัดการไว้หมด
ครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาถอยเข้าซองครับ อย่างที่ผมแจ้งไปครับ ถ้าเราถ้าเราจะถอยเข้าซองด้านขวา
ครับ
ในระบบอ่ะเราต้องเปิดไฟเลี้ยวไปทางด้านขวา เดี๋ยวทีนี้เริ่มเข้าระบบครับ กด P หรือ Park ครับหนึ่งครั้ง แล้วตบไฟเลี้ยวขวาครับ ตอนนี้หาด้านขวาแล้ว แต่ทีเนี้ยไอสิ่งที่เขาหาอยู่ตอนนี้มันจะเป็นจอดระนาบข้าง เราต้องมาเลือกครับ
ครับ
ให้เป็นจอดถอยเข้าซอง
อ๋อ โอเค
โอเค ตอนนี้เขาเจอแล้วช่องหนึ่งแต่เรายังไม่อยากได้ช่องนี้ เราเลื่อนเลื่อนรถไปก่อนครับ
โอเค
เลื่อนรถไปก่อนครับ
ผมจะประคองประคองไหลไปปล่อยไหล
ครับ เดี๋ยวเขาหาให้ใหม่ครับผมปล่อยไหลไปเรื่อยเหมือน
อ่า
walking ไปเรื่อยครับ เดี๋ยวเราจะมาเลือกช่องนี้กัน
มันต้องช้าขนาดนั้นไหมครับหรือว่า
ความเร็วไม่เกิน สามสิบ ครับ
อ๋อโอเค
ในระบบเนี่ยครับที่ทำได้ โอเค จอดสนิทครับ ทีนี้ใส่ N เหมือนเดิมครับ
อ่าใส่ N ปุ๊บ
ครับ เหมือนเดิมครับ ยกขาออกแล้วกด P ค้างไว้ครับหรือ park ครับ
โอเค
ครับผม
เดี๋ยวผมจะลองกรณีว่าสมมุติผมไม่มั่นใจ
ครับ
ผมจะยก
อ่าได้ครับ
อ่าเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง
ได้ครับ
สมมุติเขาถอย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 มาถอยมาถอยมาแล้วอันนี้คือมือผมยังกดอยู่ผมยกปุ่มปุ๊บอ๋อมันอยู่เลย
ใช่ครับ หยุดชั่วคราว
อ๋อ
กดปุ่มค้างไว้เพื่อทำต่อ
กดค้าง อ่ากดปุ่มค้างไว้
ถ้าเราต้องการยกเลิกก็คือแค่เข้าเกียร์
อืมอ่าเฮ้ยแต่ระบบ
คือ ด้วยตัวระบบอะครับ มีฟังก์ชันที่อยู่ในหน้าจอ แล้วก็เป็นภาษาไทย ระบบจะเข้าใจง่ายมาก
อืม
เราแค่ทำตามระบบที่เงื่อนไขเขากำหนดนะครับ ยังไงมันก็ถูกต้องครับ แต่ว่าถ้าเราสมมติทำผิดอะไรเงื่อนไขครับ
อืม
ระบบก็จะฟ้องที่จอทันทีเหมือนกัน
อืม
ครับผม
เนี่ยอย่างเช่นผมผมยกปุ่มสมมุตินะผมยก
ครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยยกได้
ครับ
เอากดต่อ
ทำต่อได้ครับ
เข้าใจแล้วว่าการที่มันใช้เกียร์ไฟฟ้าคือเราแค่ใส่ตำแหน่ง N
ครับ
แต่ว่าแค่ตัวระบบมันไปจัดการของมันเอง
ใช่ครับ แล้วพอเสร็จสิ้น เสร็จสิ้นการทำงานครับ เกียร์ครับจะปรับขึ้นมาให้เป็น P เหมือนเดิม
อืม
เป็นไฟฟ้า ปรับมาที่ที่จอดรถให้หยุดสนิทเหมือนเดิมครับ โอเคครับ อันนี้ระบบนี้ก็เข้าใจค่อนข้างง่ายคือจริงๆมันมันมันเป็นระบบที่ใกล้เคียงกันอยู่แล้ว
ค่อนข้างง่ายเลย
แต่ว่าเราแค่เพียงต้องมาเลือกเพิ่มเติมว่า
อ่า
อันนี้เราจะเป็นเลือกถอยเข้าซองนะ
อ่า
อันนี้เราจะเป็นจอดด้านข้างนะอะไรเงี้ยครับ
ผมจำได้ว่าตัว Everest ตัวก่อนจะทำได้แค่ขนาบข้างแต่ตัวนี้มันสามารถถอยถอยอย่างนี้ได้แล้ว
ครับผม โอเค เดี๋ยวไป station สุดท้ายครับด้านซ้าย เดี๋ยวเราออกไปทางด้านซ้าย
โอเค
เดี๋ยวเราจะไปเบรกอัตโนมัติกัน อยากให้เส้นสีดำตรงกลางครับ ตรงกับตัวตัวพี่หมีด้านหลังเนี่ยครับ ในระหว่างที่ถอยไปครับ ยังไม่ต้องแตะเบรก เอาขาออกจากเบรกเลยนะครับ
ครับ
ให้เบรกอยู่สนิทแล้วเดี๋ยวรอคำสั่งว่าเขาว่าเหยียบเบรกเมื่อไหร่เราค่อยเหยียบ โอเคพร้อมเราออกได้เลยครับ
โอเค
เชิญเลยครับ station ถอยจอดได้เลยครับ
เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ย
โอเค เบรกครับ
เฮ้ยเบรกนุ่ม
ตอนนี้เบรก ครับผม ในระหว่างที่ระบบทำงานเบรกอัตโนมัตินะครับ เขาสั่งขึ้นมาให้เราเหยียบเบรก ถ้าสมมุติเราไม่เหยียบเบรกครับ เขาจะประคองระยะการเบรกสนิทเนี่ยให้ประมาณ สาม วิ ถ้าในสาม
อืม
วินี้เรายังไม่เหยียบเบรก แสดงว่าระบบจะเข้าใจว่าเราต้องการถอยต่อ ระบบก็จะทำการถอยต่อทันทีเลย
อืม ฮะ
ครับผม เหมือนเขาเจอเซ็นเซอร์จับได้ว่ามีวัตถุอะไรอยู่ใกล้ตัวรถนะครับ เขาก็จะเบรกให้ก่อน อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับ
อืม โอเคลองอีกรอบได้ไหมเนี่ย
ได้ครับเชิญครับ
อันนี้เราจะลองกรณีว่าเราไม่เหยียบเบรก
ไม่เบรกอ่าได้ครับ
เพื่อที่ให้เห็นภาพชัดสมมุติว่า
ประมาณนี้ได้เลยครับ
เราเราถอยหลังแล้วเราแบบว่าอ่ะมันมีของก็จริงแต่เรารู้แหละว่าวิธีเวลาถอยใกล้ชิดของขนาดไหน
ครับ โอเคครับ
อ่าผมปล่อยผมปล่อยนะผมปล่อยนะตึ๊ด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 อ่ะ
ได้ครับ โอเค
หนึ่งสองสามอ่ะ
โฮไว้สามวิครับ ประมาณครับ ใกล้เคียง สองถึงสาม วิประมาณนี้
อืม น้องหมียังอยู่สบายดีอยู่นะฮะ น้องหมียังไม่ได้โดนใครจุ๊บแน่นอน ตาม station เห็นได้ชัดว่าระบบ Everest ใหม่เนี่ย มันถูกปรับเปลี่ยนให้มันฉลาดขึ้น
เดี๋ยวถอยกลับมาที่เดิมครับ
แล้วก็ แล้วก็ละเอียดขึ้น ที่สังเกตได้เลยคือการทำงานของเบรก แต่ก่อนเนี่ยมันจะจับเบรกค่อนข้างที่จะกระชาก พอมาเป็นตัวนี้ทำมาเนียนขึ้น นุ่มขึ้น เออ แล้วก็เข้าใจแล้วว่าไอเกียร์ e-shifter อ่ะ ทำไมมันถึงต้องใส่ โดยที่ถ้าเป็นตัวที่เป็นเกียร์ปกติ แม้ว่าจะเป็น สิบ speed เหมือนกัน เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงไม่ใส่ในตัวที่เป็นเกียร์ปกติ
ครับ
เขาเลยต้องใส่แค่ตัวที่มันเป็นเกียร์ไฟฟ้า
ร้อยครับ ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ใช้เป็นโหมดถนนลื่นนะครับ
โอเค เราก็
เนี่ยเราก็บิด
บิดไปได้เลย
ทางฟอร์ด
โอเค
เรื่อยๆนะครับ โอเคตรงนี้พอดีเป็นโหมดถนนลื่น
อ่า เราปิด ถนนลื่น โอเคฮะ
ไอ้คำคำว่าเป็นโหมดถนนลื่นนะครับ ก็จริงๆจะต้องใช้กับแบบทางอย่างเงี้ยครับ ที่จะเป็นมีฝุ่นบ้างอะไรบ้างนะครับ
อืม ครับ
แต่จริงๆแล้วพอมันเป็นทางดำหรือว่าเป็นฝนตกที่เป็นถนนดำธรรมดาครับ
ฮะ
ก็จริงๆขับเครื่องสองล้อในโหมดปกติเราก็ยังใช้งานได้สบาย
ฮะ โอเค ผมก็จะหาเรื่องปีนไต่หินนิดนึง <laughs> อ่า
พอเราหมุนเข้ามาในโหมดถนนลื่นนะครับ ระบบขับเคลื่อนนะครับก็จะเปลี่ยนมาเป็น ซี เอส หรือว่า โฟร์ High เองอัตโนมัติ
อืม โอเค ซึ่งจริงๆแล้วในระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของตัว Ford Everest ตัวนี้เนี่ย มันก็ยังเป็น ที เอ็ม เอส เหมือนเดิม
ครับ
ถูกไหมครับ แต่ว่า แต่ว่าแค่เปลี่ยนจาก Full Time มาเป็น Part Time
แล้วก็จะมี Drive Mode เข้ามาช่วย พอ Drive Mode เขาก็จะมีแพ็กเกจเข้าไปอยู่ในโหมดนั้นอยู่แล้ว
อืม
เช่นพออยู่ในโหมดถนนลื่นปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนระบบขับเคลื่อนให้มาเป็นโฟร์ High ให้อัตโนมัตินะครับแต่เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนโหมดกันอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นโหมด
ครับ อืม
โคลนละล่องนะครับเป็นโหมดโคลนล่องพอเป็นโคลนล่องปุ๊บ diff diff lock ด้านหลังก็จะทำงานให้เองอัตโนมัติเลยครับ
ฮะ โอ้โห
แต่เดี๋ยวข้างหน้าเราก็จะมีเส้นทางให้เรา
โอ้โห
ได้ใช้ four low กันด้วย
โอ้โห
ครับจะได้ดูกำลังมาในตัวเลยว่าพอเป็น four low แล้วเป็นยังไงบ้าง
ฮะ
ครับอาจจะเจอข้างหน้าจะเจอสถานการณ์ที่ ล้อหน้าลอยบ้างล้อหลังลอยบ้างนะครับสลับกันไป
อืม
เราก็จะไปเจอตรง ลุยน้ำกันดู
ครับ
ครับ
อธิบายสำหรับตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ของตัว Ford Everest Next Gen เนี่ย ต้องบอกว่า ก็จะมีความคล้ายคลึงกับตัว Next Gen Ranger ตรงที่ว่า คุณไม่จำเป็นต้องไปกดปุ่มที่เป็นโหมด ทู เอช โฟร์ เอช โฟร์ แอล นะครับ เพียงแค่คุณบิดตรงที่มันจะเรียกว่า drive mode นะครับ คุณบิดไปที่โหมดถนนลื่นนะครับ หรือโหมด โคลนหรือโหมดอะไรก็ตามที่เป็นในเรื่องของการขับขี่ออฟโรดเนี่ยด้วยความที่มันเป็นระบบไฟฟ้ามันจะสามารถเปลี่ยนระบบขับเคลื่อนได้ทันทีโดยที่คุณไม่ต้องไปยุ่งเลยเพียงแค่คุณบิดโหมดมันก็จะเปลี่ยนได้เลยอ่าอันนี้เราก็
อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นโหมดเป็น mud and ruts หรือว่าเป็นโคลนร่องครับเราบิดทางขวาอีกหนึ่งครั้ง โอเค
โคลนและร่องซึ่งก็จะเป็นโฟร์
ครับแต่เรา
เอช ยู
อ่าพอเป็นยังเป็น four high อยู่แต่ diff lock ด้านหลัง
อืม
จะเปิดให้อัตโนมัติละตรง นี้
diff lock ทำงานละ
ใช่ ถ้าตรงไหนที่เราจะต้องใช้เป็น four low ครับเราก็จะต้องเปลี่ยนเองตรงนั้น
อืม
โอเคครับ มีข้างหน้านะครับอุปสรรคเราก็จะเจอ เจอโคลนเจอหินบ้างครับเล็กน้อยตรงนี้ก็จะเรามี
ครับ
diff lock ช่วยแล้วเราอยู่ในโหมดโคลนร่อง
อืม
diff lock เราก็จะทำงานแล้วครับตอนนี้
ฮะ
ล้อทั้งสองข้างก็จะหมุนไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ
ก็จะช่วยให้ผ่านอุปสรรคไปได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามีบางที่ที่ อ่าเดี๋ยวผมตรงนี้เราเปิดเป็นกล้องรอบคันให้ดูด้วย
อ่า ครับ
เป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับจะได้ดู ร่องหินดู ร่องโคลนง่ายในตัว
อืม โอเค มีนิดนึง
เดี๋ยวข้างหน้าก็ ปรับมาเป็น ถนนลื่นอีกครั้งได้ใช่ครับจะหมุนกลับมาด้านซ้าย
slippery โอเค
โอเค พอเราอยู่ในโหมดถนนลื่นนะครับเรา
ฮะ
ขับเป็นคนขับเองครับ
อืม
เราจะแทบไม่รู้สึกเลยครับว่ารถอาการข้างนอกตอนนี้กำลังลื่นอยู่แต่ถ้าเราเห็นข้างหน้าเราจะเห็นเลยครับว่าล้อบางทีมันมีเกิดการสลิปบ้าง
อืม อืม
ครับท้ายบางทีอาจจะเริ่มปัดบ้าง แต่เรานั่งอยู่ในตำแหน่งคนขับหรือผู้โดยสารนะผมว่ารู้สึกน้อยมากเลยครับว่าว่ารถมันกำลังลื่นอยู่เพราะรถ
อืม อ่า
ตัวในโหมดในถนนลื่นมันช่วยเราได้เยอะเลยครับ
อ่านี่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 ผมผมลองเล่นให้มันลื่นๆแต่รู้สึกเลยว่าจังหวะการจับการอะไรพวกนี้มันจะเร็ว
ช่วยเลยใช่มันเร็วมาก
ใช่ นี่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 จังหวะนี้จังหวะนี้ แม้แม้กระทั่งตอนที่ผ่อนคันเร่งอ่ะมันยังจับอยู่
ครับ
คือกะจะแบบโยกโยกนิดนึงตึ๊ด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 ให้รู้ว่าเป็นยังไงโอเคมันจะมีจังหวะให้เรา
อือฮึ
สัมผัสได้เลยว่าพอรถมันลื่นไถล
เขาช่วยทันทีเลย
ใช่ระบบทุกอย่าง เอ บี เอส อี เอส พี ทุกอย่างจับหมด แต่สิ่งที่ผมสัมผัสได้เลยคือพอวิ่ง ทางแบบเนี้ย ช่วงล่างดี มันมันเก็บพวก ทางที่แบบเป็นทางขรุขระทางหินทางอะไรพวกนี้ได้ คือจริงๆอ๋อไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ โฟร์ แอล เนาะ
ไม่ต้องครับสบายครับครับ เพราะว่าเรามันไม่ได้ชันมากครับ
ครับ โอเค ไปฮะ ลุย
ไม่เกินสิบนะกำลังดีโอเคครับ
โอเค
ขึ้นมาก็เปลี่ยนเป็นถนนลื่นได้เลยนะครับ
บิดซ้าย
อีกทีหนึ่ง
ปึ๊บ โอเค
ก็จะตัด diff lock เองครับ เพราะจริงๆอ่ะพวก ที่เป็น drive mode นะครับ
ครับ
สำหรับคนที่บางที บางทีผู้ขับขี่อาจจะยังไม่ชินว่าทางเจอสถานการณ์อย่างนี้เราต้อง เราต้องกดอะไรบ้างใช่ไหมเราต้องมากด
ฮะ
diff lock หรือเปล่าเราต้องแบบ ใช้งานแบบไหนก็ มาดูตามสภาวะถนนเลยมันก็จะง่าย
อืม
บางทีผู้หญิงใช้อย่างเงี้ยเจอทางฝุ่นเจออะไรเราก็บิดถนนลื่นได้เลย
ครับ
เจอโคลนแล้วเราก็ไปหาโคลนเนี่ยบางทีเขาไม่รู้ว่า diff lock มันคืออะไร
อืม
มันต้องใช้ตอนไหน
อันนั้นมันจะเป็นค่อนข้างเทคนิคละ
ใช่อันนี้เราก็เลยทางฟอร์ดเขาก็เลยใส่ให้มาเป็นแพ็กเกจเลย พอเจอโคลนก็เราก็ต้องคิดไปก่อนเลยพอเจอโคลนปุ๊บลื่นแน่นอนเราก็เอา
อืม
diff lock ให้เลยจะได้ขับง่ายๆไม่ต้องมารอติดปุ๊บแล้วค่อยกด diff lock
อืม
แต่ก็ยังมีปุ่ม diff lock ให้เพื่อบางทีเราอาจจะอยากเปิดเองตอนไหน อาจจะอยากให้ล้อมันหมุนพร้อมกันอาจจะ แค่ขับสองก็ได้นะ
ฮะ
ก็ยังใช้งานได้
นี่คือ การลองขับครั้งแรกของ Ford Everest Generation ใหม่นะครับในเส้นทางที่จังหวัดกาญจนบุรี ทั้ง On Road แล้วก็ Off Road ที่ทาง Ford ได้จัด station ไว้ให้ ผมว่าภาพรวมมันขับดีขึ้นกว่ารุ่นเดิม ชัดเจน แต่ที่จะรู้สึกได้เลยคือความนุ่มสบายที่มัน ใช้คำว่า คือมันทำมาดีขึ้นกว่าเดิมมาก เก็บรายละเอียดเนียนขึ้นนวลขึ้นนะครับ ดังนั้น เป็นการลองขับแบบเบื้องต้นนะ อย่าเพิ่งว่าเลยนะว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำศูนย์ถึงร้อยแปดสิบ ร้อยยี่สิบ คือจังหวะไม่ได้ แล้วก็ด้วยความที่เราไปกันเป็นแบบคาราวานนะครับ แต่ว่าการขับแบบเบื้องต้นเนี่ยก็รับรู้ถึง feeling ได้เลยว่าเออมัน มันขับดีขึ้นจริงๆนะครับ เดี๋ยว รอ Ford เขาปล่อยรถให้ทดสอบ แบบยืมเดียว เดี๋ยวเราจะมา เจาะลึกตรงนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปในวันนี้ถ้าคุณชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับการลองขับรถคันต่อไปครับ กูยังรอดอยู่นะ